ชายผู้มั่งคั่งที่สุดในเมือง กลับทรุดลงร้องไห้กลางถนน เมื่อเผชิญหน้ากับหญิงสาวที่เขาเคยรักสุดหัวใจ หญิงสาวที่วันนี้ยืนอุ้มลูกน้อย และยื่นลอตเตอรี่ขายอย่างสิ้นหวังต่อสายตาผู้คน ความจริงอันเจ็บปวดที่เขาไม่เคยคาดคิดกำลังเปลี่ยนชีวิตของมหาเศรษฐีผู้นี้ไปตลอดกาล มหาเศรษฐีร้องไห้เมื่อเจอภรรยายากจนอุ้มลูกขายลอตเตอรี่ เสียงรถหรูจอดสนิทริมถนนที่คลาคล่ำไปด้วยผู้คน กลิ่นควันไอเสียปะปนกับกลิ่นอาหารข้างทาง ความร้อนจากแสงแดดแผดเผาผิวจนรู้สึกแสบ เขาก้าวลงจากรถสูดลมหายใจลึกอย่างไม่เต็มใจ สายตากวาดมองไปตามแผงลอตเตอรี่ที่เรียงราย เสียงแม่ค้าเรียกขายดังแข่งกันเหมือนคลื่นซัดเข้าหู ท่ามกลางความวุ่นวายนั้นเขาชะงัก หัวใจเต้นแรงอย่างผิดจังหวะ หญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ข้างแผง เสื้อผ้าขาดซีดจนเห็นร่องรอยการใช้งานนับปี แขนที่ผอมบางกำลังอุ้มเด็กเล็กที่หลับสนิท ผมเธอรุงรังแต่ใบหน้ายังคงงดงามที่คุ้นตา สายตาของเขาพร่าเลือนทันที เพราะหญิงคนนั้นคือภรรยาที่จากไปหลายปีก่อน เธอก้มหน้าขายลอตเตอรี่ด้วยน้ำเสียงอ่อนแรง เสียงนั้นสะท้อนเข้ามาในหัวเหมือนเสียงที่เขาคิดถึง เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึง เสียงจอแจบตัวค่อยๆหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจตัวเองที่ดังสะท้อน แรงสั่นสะท้านวิ่งผ่านร่างจนแทบทรงตัวไม่อยู่ น้ำตาร้อนเผาเอ่อคลอเบ้า ภาพหญิงที่เคยอยู่เคียงข้างเขากลายเป็นเงาที่ตกต่ำ ความจริงตรงหน้าบีบคั้นจนแทบหายใจไม่ออก ราวกับโลกทั้งใบกำลังบดขยี้จิตใจ เด็กน้อยในอ้อมแขนพลิกตัว เสียงสะอื้นเบาๆทำให้หัวใจของเขาแทบแตกสลาย เขาก้าวช้าๆเข้าไปใกล้ ทุกย่างก้าวเหมือนหนักราวกับมีโซ่ตรวนพันธนาการ เขาเอื้อมมือออกไปสั่นเทา ดวงตาเธอเงยขึ้นสบตาเขาโดยไม่ทันตั้งตัว ความตกใจและเจ็บปวดสะท้อนชัดเจนในแววตา วินาทีนั้นความเย็นเยือกไหลผ่านเส้นเลือด เสียงรถบนถนนดังสนั่นอีกครั้ง แต่ในหูของเขามีเพียงความเงียบงัน ใบหน้าที่เคยเป็นความสุขกลับกลายเป็นความทรมาน เขากัดริมฝีปากแน่นจนเลือดซึม ริมฝีปากของภรรยาเปิดขึ้นเล็กน้อย คำพูดที่หลุดออกมาสั้นและชัดเจน เสียงนั้นกรีดลึกเข้าไปในหัวใจเขา เหมือนมีคมมีดกดลงบนบาดแผลเก่าอีกครั้ง เธอเอ่ยเพียงคำว่า ทำไมตอนนี้ถึงเพิ่งมา เสียงสั่นสะท้านของเธอแทรกเข้าไปในทุกอนูหัวใจ เขาเหมือนถูกฟ้าผ่ากลางอก ความรู้สึกผิดถาโถมเข้ามาจนแทบยืนไม่ไหว โลกทั้งใบหมุนวนเหมือนจะดับวูบ เขามองเด็กน้อยในอ้อมแขน แก้มซูบซีดไร้ความสดใสเหมือนเด็กทั่วไป เสื้อผ้าที่เด็กน้อยสวมใส่เต็มไปด้วยรอยเย็บปะปน ร่างเล็กนั้นขยับตัวเบาๆพร้อมเสียงครางในลำคอ หัวใจเขาถูกบีบอย่างแรง ภาพความหรูหราที่ตนเองใช้ชีวิตทุกวันย้อนเข้ามา ห้องรับแขกที่เต็มไปด้วยเฟอร์นิเจอร์ราคาแพง โต๊ะอาหารที่เต็มไปด้วยอาหารหรูเหลือทิ้ง ทั้งหมดนั้นกลับไม่มีค่าใดเลยเมื่อเทียบกับภาพตรงหน้า หญิงที่ครั้งหนึ่งเคยเดินเคียงข้าง วันนี้ยืนตากแดดตากฝน ยื่นลอตเตอรี่ให้ผู้คนที่เดินผ่านด้วยสายตาว่างเปล่า น้ำเสียงเรียกขายแผ่วเบาจนแทบไม่เหลือพลัง เขาอยากเอ่ยคำขอโทษ แต่ลำคอแข็งเกร็งเหมือนถูกกดทับ เสียงนั้นติดค้างอยู่ในอก เปลี่ยนเป็นเพียงน้ำตาที่ไหลรินลงมาข้างแก้ม สายตาของภรรยาไม่ใช่สายตาแห่งความรักอีกต่อไป มันคือสายตาที่เต็มไปด้วยบาดแผล ทั้งความผิดหวังความเจ็บช้ำและความสิ้นหวัง เธอยืนอยู่ตรงนั้นเหมือนคนแปลกหน้าที่เขาไม่เคยรู้จัก เสียงล้อรถเข็นผลไม้ที่ลากผ่านดังคลืดคราด ฝุ่นจากถนนปลิวเข้าหน้าแสบตา กลิ่นเหงื่อกลิ่นควันกลิ่นเศษอาหารคลุ้งรอบตัว ทุกอย่างตีกันในความรู้สึกจนเขาแทบจะอาเจียน เขาพยายามจะเอื้อมมือไปสัมผัสลูกที่อยู่ในอ้อมแขนเธอ แต่เธอกลับถอยหลังหนึ่งก้าว ดวงตาเธอสั่นระริกเต็มไปด้วยความระแวง ริมฝีปากบางขยับเล็กน้อยราวกับจะพูดบางอย่างออกมา เสียงของเธอเบาราวกับกระซิบ แต่กลับชัดเจนจนบาดลึกเข้าไปในความทรงจำ เราไม่ใช่ครอบครัวของคุณอีกแล้ว ร่างเขาชะงักงันเหมือนถูกตรึงไว้กลางอากาศ หัวใจหล่นวูบลงไปในความว่างเปล่า ภาพรอบตัวพร่าเลือนราวกับโลกกำลังดับแสงลง เหลือเพียงเสียงสะอื้นเบาๆของเด็กน้อยที่ก้องสะท้อนในโสตประสาท เขาไม่รู้ว่าควรทำสิ่งใด ยื่นมือออกไปหรือถอยกลับ ความทรมานกัดกินทุกเสี้ยววินาที เหมือนติดอยู่ในฝันร้ายที่ไม่มีทางตื่น ลมร้อนจากถนนพัดกรรโชกผ่าน เส้นผมของเธอปลิวสะบัดปกปิดใบหน้า เธอหลบสายตาอย่างเด็ดขาด ก่อนจะก้มลงเก็บลอตเตอรี่ในกล่องไม้เก่าๆที่ใกล้พัง เขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองแตกเป็นเสียงๆ ดวงตาพร่ามัวเต็มไปด้วยม่านน้ำตา ริมฝีปากสั่นพยายามเอื้อนเอ่ยคำเดียว แต่ไม่อาจเปล่งเสียงออกมาได้ เขาอยากพูดคำว่าขอโทษ อยากบอกว่ากลับไปอยู่ด้วยกันเถอะ แต่ทุกคำถูกกดทับด้วยความจริงที่โหดร้าย และภาพสายตาของเธอที่แข็งกร้าวราวกับดาบคม เสียงนาฬิกาข้อมือหรูบนแขนเขาดังติ๊กตอก เหมือนกำลังนับถอยหลัง เข้าสู่ห้วงเวลาที่เขาไม่มีทางหนีจากความจริงนี้ได้อีก เขายืนนิ่งเหมือนถูกแช่แข็งอยู่กลางถนน ขณะที่โลกยังคงหมุนเวียนไป เสียงรถวิ่งเสียงคนขายเสียงหัวเราะ และการซื้อขายยังคงดำเนินต่อ แต่ในใจเขากลับเหลือเพียงความว่างเปล่าที่กัดกินจนแทบไม่เหลือแรงหายใจ เสียงกดแตรรถดังลั่นอยู่ข้างหลัง ทำให้เขาสะดุ้งเฮือกเหมือนถูกปลุกจากฝันร้าย แต่ฝันนั้นไม่ได้จางหาย กลับยิ่งชัดเจนเหมือนถูกสลักไว้ในใจ เขาเบี่ยงตัวหลบไปข้างทาง สายตายังจับจ้องที่ร่างของภรรยาและลูกเล็ก เธอยังคงก้มหน้าขายลอตเตอรี่ มือสั่นเล็กน้อยราวกับหมดแรง แสงแดดยามบ่ายสาดกระทบ ทำให้หยดเหงื่อไหลผ่านแก้มของเธอ ผสมกับคราบน้ำตาที่พยายามซ่อน มันคือภาพที่เจ็บปวดเกินกว่าจะมองตรงๆ เขายกมือขึ้นเช็ดน้ำตาตัวเอง แต่ยิ่งเช็ดก็ยิ่งเอ่อท่วมออกมา เสียงหัวใจเต้นทีเหมือนกำลังหนีบางสิ่ง แต่ไม่มีที่ใดให้หนีไปได้ เด็กน้อยเริ่มสลืมสลือลืมตาขึ้นเล็กน้อย ดวงตากลมใสแต่หม่นหมอง เขามองแล้วสะท้อนใจอย่างรุนแรง เพราะในแววตานั้นมีความโดดเดี่ยวไม่ต่างจากเขา หญิงคนนั้นหันหลังให้เขา เหมือนต้องการตัดขาดทุกเยื่อใยที่เหลืออยู่ มือเรียวของเธอหยิบลอตเตอรี่ยื่นให้คนเดินผ่าน เสียงเรียกขายเบาราวกับสายลมที่กำลังจะดับ เขารู้สึกเหมือนถูกกีดกันออกไปจากโลกของเธอ เหมือนกำแพงหนาทึบถูกสร้างขึ้นตรงหน้า ไม่มีช่องว่างไม่มีแม้แต่อากาศให้เล็ดลอด เขายกมือขึ้นแต่หยุดกลางอากาศ ความทรงจำเก่าๆถาโถมเข้ามา รอยยิ้มของเธอในวันแต่งงาน เสียงหัวเราะเมื่อครั้งเคยกินข้าวด้วยกันอย่างอบอุ่น และคำสัญญาที่เขาเคยพูดว่าจะดูแลเธอตลอดชีวิต แต่ภาพปัจจุบันตรงหน้ากลับตบหน้าความทรงจำเหล่านั้นจนแตกละเอียด เขารู้สึกเหมือนร่างถูกบีบจนหายใจไม่ออก เหมือนจมอยู่ในความมืดมิด ไร้แม้แต่แสงเล็กๆให้เกาะเกี่ยว ฝีเท้าของคนเดินผ่านสะท้อนดังไปทั่ว แต่สำหรับเขามันกลับกลายเป็นเสียงกดดัน ทุกย่างก้าวของคนอื่นคือคำถาม ว่าทำไมเขาถึงปล่อยให้ผู้หญิงที่เคยรักที่สุดต้องมาตกต่ำเช่นนี้ เขาอยากก้าวเข้าไปอุ้มลูกแทนเธอ อยากยื่นเงินอยากเปลี่ยนชีวิตที่เธอเจออยู่ แต่ความกลัวสายตาของเธอหยุดเขาไว้ เพราะเขารู้ดีว่าเงินไม่สามารถลบแผลในใจได้ เสียงรถเมล์ที่กำลังเบรกเอียดดังสนั่น ฝุ่นถนนปลิวกระแทกหน้า เขาหลับตาแน่นเพื่อกันน้ำตาไหลมากกว่าเดิม แต่ภาพใบหน้าของเธอยังคงชัดเจนในความมืด เมื่อเขาลืมตาขึ้นเธอก็ยืนก้มหน้าต่อไป ไม่แม้แต่จะเหลียวกลับมามอง เหมือนว่าเขาไม่มีตัวตน เหมือนเป็นเพียงเงาที่ผ่านมาแล้วผ่านไป ความหนาวเหน็บแผ่ซ่านทั้งที่อากาศร้อนระอุ เขาสั่นสะท้านเหมือนถูกแช่ในน้ำแข็ง หัวใจแตกสลายอย่างช้าๆทีละเสี้ยว เสียงร้องไห้เงียบๆดังอยู่ในอก โดยไม่มีใครได้ยิน เขาอยากตะโกนออกไปสุดเสียง อยากเรียกชื่อเธอเหมือนวันเก่า อยากขอให้เธอหันมามองเขาอีกครั้ง แต่ริมฝีปากกลับแข็งเกร็งไร้พลังจะเปล่งเสียง โลกภายนอกยังคงหมุนเวียน เสียงพูดคุยเสียงหัวเราะเสียงต่อรองราคาดังขึ้นรอบๆ แต่สำหรับเขาทุกอย่างกลับเงียบสงัด เหลือเพียงเสียงหัวใจที่แตกเป็นชิ้นๆดังก้องอยู่ในกะโหลก และภาพตรงหน้าที่เขาไม่มีวันลืม ภรรยาที่เคยเป็นความสุขที่สุด กลับกลายเป็นเงาร่างที่เดินห่างออกไปเรื่อยๆ พร้อมเด็กน้อยในอ้อมแขนที่เขาไม่เคยได้กอดแม้สักครั้งเดียว เขายืนนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่ตรงนั้น สายตาไม่อาจละจากแผ่นหลังที่เล็กและบอบบาง แผ่นหลังที่ครั้งหนึ่งเคยซบลงบนอกเขา แต่วันนี้กลับเต็มไปด้วยภาระและความเหน็ดเหนื่อย เธอเดินช้าๆไปตามฟุตปาท ทุกก้าวที่ก้าวออกไปเหมือนดึงหัวใจเขาออกจากร่าง แผ่นหลังกระดิกขึ้นลงตามการอุ้มลูก ราวกับโลกทั้งใบกดทับลงมาที่ร่างของเธอ เขาอยากวิ่งตามไป อยากคว้ามือเธอไว้และพูดว่า กลับบ้านเธอฉันขอร้อง แต่ขาของเขาหนักราวกับถูกโซ่เหล็กพันธนาการ ภาพรถราแล่นผ่านฉวัดเฉวียน แสงไฟจากป้ายโฆษณาสะท้อนเข้าตา ผู้คนเดินสวนกันไปมาอย่างไร้ความสนใจ แต่เขากลับเหมือนเป็นเพียงตัวละครที่ถูกทิ้งไว้กลางฉากอันวุ่นวาย น้ำตาไหลพรากโดยไม่สนใจศักดิ์ศรี ดวงตาพร่ามัวจนแทบมองไม่เห็น หัวใจเต้นแรงเจ็บปวดเหมือนจะระเบิด ทุกเสียงรอบตัวกลับเลือนหายเหลือเพียงความเงียบหนาวเหน็บ เขาเริ่มก้าวช้าๆตามหลัง แต่ก็หยุดชะงักเมื่อเธอหันกลับมา แววตาของเธอเต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่ต้องเอ่ย สายตาที่บอกว่าอย่าเข้ามา เขาชะงักเหมือนถูกตบหน้าแรงๆ ริมฝีปากสั่นแต่ไร้ถ้อยคำ ความอับอายความผิดและความรัก ทั้งหมดปะทุขึ้นพร้อมกันจนแทบจะขาดใจ เธอเบือนหน้าหนี แล้วก้าวต่อไปโดยไม่หันกลับมาอีก เด็กน้อยในอ้อมแขนเริ่มร้องไห้เบาๆ เสียงนั้นเจ็บปวดก้องสะท้อนเหมือนมีดแทงลึกในใจเขา เขายกมือขึ้นกุมหน้า น้ำตาเปียกชุ่มฝ่ามือที่สั่นสะท้าน เสียงสะอื้นถูกกลืนลงคออย่างยากลำบาก ร่างทั้งร่างไร้เรี่ยวแรงเหมือนจะล้มลง ความหรูหราที่เขามีทั้งหมด ตึกสูงบ้านใหญ่รถราคาแพง ในวินาทีนั้นกลับไร้ค่า เพราะสิ่งสำคัญที่สุดเดินห่างออกไปทุกขณะ เขามองตามจนเธอและลูกเล็กกลายเป็นเพียงเงา ฝูงชนกลืนร่างทั้งคู่หายไปกับความวุ่นวายของถนน หัวใจเขาถูกทิ้งให้ร้างเปล่า เหลือเพียงเสียงลมที่พัดผ่านและความเงียบที่กัดกินจากภายใน เขาทรุดตัวลงนั่งข้างรถหรู ฝุ่นเกาะเต็มกางเกงแพงราคาแต่เขาไม่รู้สึกอะไร เพราะสิ่งเดียวที่ยังหลงเหลือในความคิด คือภาพแววตาของเธอที่ไม่ต้องการเขาอีกต่อไป ในอกของเขามีเพียงความเจ็บปวดที่ไม่มีที่สิ้นสุด และเสียงร้องไห้ของลูกที่ยังคงดังก้องอยู่ในหู เหมือนคำพิพากษาที่ไม่มีวันหลุดพ้น เขารู้แล้วว่าความสูญเสียครั้งนี้จะตามหลอกหลอนตลอดชีวิต เขานั่งนิ่งอยู่นานจนแสงอาทิตย์ค่อยๆจางลง เงาของตึกสูงทอดยาวบดบังถนนที่เต็มไปด้วยฝุ่น ไฟถนนเริ่มส่องแสงสีส้มหม่น แต่ในใจเขากลับมืดมิดยิ่งกว่าความมืดรอบตัว เสียงหัวเราะของเด็กที่วิ่งเล่นห่างออกไป ทำให้หัวใจเขาบีบรัดจนแทบขาดอากาศหายใจ เพราะภาพนั้นย้ำเตือนถึงเด็กเล็กที่อยู่ในอ้อมแขนของเธอ เด็กที่ควรเป็นลูกของเขาในบ้านที่อบอุ่นไม่ใช่กลางถนนที่โหดร้าย เขากัดฟันแน่นจนเลือดซึมที่ริมฝีปาก ความคิดสับสนตีกันในหัวเหมือนพายุ ทุกภาพความทรงจำย้อนกลับมา ตั้งแต่วันที่เขาเลือกทิ้งเธอไว้ข้างหลัง วันที่เขาคิดว่าทรัพย์สินและชื่อเสียงสำคัญกว่าเธอ ตอนนี้ทุกอย่างกลับมาทวงถาม เหมือนหนี้บาปที่ไม่อาจหนี เขายกมือขึ้นกุมศีรษะ เสียงหัวใจเต้นถี่จนหูอื้อ แต่สิ่งที่ดังชัดที่สุดคือเสียงเธอที่เอ่ยไว้ เราไม่ใช่ครอบครัวของคุณอีกแล้ว เขาลุกขึ้นยืนสะบัดฝุ่นออกจากเสื้อผ้า แต่ยิ่งสะบัดกลับยิ่งรู้สึกเหมือนสิ่งสกปรกยังเกาะอยู่ในใจ เขาเดินโซซัสโซเซไปตามถนน สายตากวาดหาภรรยาและลูกน้อยในฝูงชน แต่ไม่พบแม้แต่เงา ทุกตรอกซอกซอยเต็มไปด้วยเสียงผู้คน กลิ่นอาหารเผ็ดร้อนลอยคลุ้ง ไฟนีออนกระพริบเป็นระยะ แต่ไม่มีสิ่งใดดึงดูดสายตาเขา เพราะหัวใจเขากำลังตามหาคนเพียงสองคนที่หายไป เขาเดินจนขาอ่อนล้า รองเท้าหนังราคาแพงเต็มไปด้วยคราบโคลน เสื้อเชิ้ตเปียกเหงื่อแนบลำตัว แต่เขาไม่สนใจแม้แต่น้อย เพราะความกลัวว่าจะไม่ได้เจอเธออีกคือแรงผลักเดียวที่ยังเหลือ เสียงประกาศจากรถเมล์ดังลั่น เขาหันไปมองทุกป้ายทุกสาย สายตาไล่หาทุกมุมที่มีคนยืน แต่ใบหน้าของเธอไม่ปรากฏ จนหัวใจแทบแตกสลาย เขาเดินผ่านตลาดมืด แสงไฟสลัวส่องให้เห็นคนเร่ขายของ เสียงเรียกขายเจ้ยเจ้าทับถมกันไปมา แต่ในหูเขากลับได้ยินเพียงเสียงสะอื้นในความทรงจำ เสียงที่เขารู้ดีว่าไม่มีวันลืม ฝนเริ่มโปรยปรายลงมา หยดน้ำกระทบผิวจนเย็นเฉียบ ผู้คนรีบหาที่หลบฝน แต่เขากลับยืนกลางสายฝน น้ำตาผสมกับน้ำฝนไหลลงใบหน้าไม่รู้ว่าอะไรคืออะไร เขาคุกเข่าลงกลางถนนเปียกชุ่ม เสียงรถแล่นผ่านสาดน้ำใส่ร่างจนเปียกโชก แต่เขาไม่ลุกไม่สนใจ เขาตะโกนเรียกชื่อเธอสุดเสียง เสียงสะท้อนก้องไปในความมืดแต่ไร้คำตอบกลับมา หัวใจเขายิ่งจมดิ่ง ทุกเสียงสะท้อนกลับมาคือความว่างเปล่า ความเจ็บปวดกัดกินเหมือนเปลวไฟเผาไหม้ภายใน เขาทรุดลงกับพื้นอีกครั้ง มือทั้งสองข้างกำแน่นกับถนนเย็นเฉียบ ความจริงโหดร้ายตอกย้ำ เขาคือมหาเศรษฐีที่มีทุกสิ่ง แต่กลับไร้สิ่งที่มีค่าที่สุด ครอบครัวที่ควรจะอยู่เคียงข้าง กลับเดินหายไปในความมืดของค่ำคืน เสียงนาฬิกาข้อมือยังคงดังติ๊กตอก เขาก้มมองมันด้วยสายตาที่พร่ามัว ทุกวินาทีที่ผ่านไปเหมือนถูกล่ามโซ่ กักขังเขาให้อยู่ในห้วงทรมาน ไม่มีทางปลดปล่อย ในความมืดมิดของค่ำคืนนั้น เขาเริ่มรู้สึกถึงความว่างเปล่าที่แท้จริง ความว่างที่ไม่ใช่จากขาดทรัพย์ แต่เป็นความว่างที่เกิดจากการสูญเสียสิ่งที่เงินไม่อาจซื้อกลับมาได้ เขานั่งนิ่งท่ามกลางสายฝนที่หนักขึ้นเรื่อยๆ จนถนนทั้งสายเหมือนถูกกลืนไปกับสายน้ำ เสียงรถจางหายเสียงผู้คนหายไป เหลือเพียงความเงียบที่กัดกินหัวใจเขาอย่างช้าๆ และความทรมานที่ยาวนานเหมือนจะไม่มีวันจบสิ้น ฝนยังคงเทลงมาไม่หยุด สายน้ำเย็นเฉียบไหลผ่านเส้นผมและเสื้อผ้าจนชุ่มโชก หยดฝนที่กระทบพื้นถนนดังเป็นจังหวะรัว แต่สำหรับเขามันคือเสียงโศกที่บรรเลงซ้ำแล้วซ้ำเล่า เขานั่งกอดเข่าอยู่ริมฟุตปาท สายตาจับจ้องไปยังถนนเบื้องหน้าอย่างเลื่อนลอย ในความพร่ามัวของม่านฝน เขายังเฝ้าคิดว่าอาจจะเห็นเงาของเธอเดินผ่านมาอีกครั้ง ความหวังเล็กๆนั้นทำให้เขายังไม่ยอมลุก แม้ร่างกายจะสั่นสะท้านด้วยความหนาว แม้ริมฝีปากจะแข็งจนพูดอะไรแทบไม่ออก แต่หัวใจยังรอยังฝืนเต้นด้วยแรงปรารถนาที่ไม่ยอมดับ เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา หน้าจอสว่างวาบตัดกับความมืดรอบข้าง รายชื่อผู้ติดต่อมากมายจากวงสังคมหรูหรา แต่ไม่มีหมายเลขใดที่เขาอยากกดโทร ไม่มีใครเลยที่เขาต้องการเจอในค่ำคืนนี้ สิ่งเดียวที่เขาอยากได้ คือเสียงของเธอ สายตาของเธอ และการยอมให้อภัยจากคนที่เขาทำร้ายที่สุด เขาหลับตาลง ความทรงจำเก่าๆแทรกเข้ามาเหมือนภาพยนตร์ที่ฉายซ้ำ คืนที่ทั้งสองเคยนั่งใต้หลังคาไม้เก่าๆฟังเสียงฝนตก เธอยิ้มอ่อนพลางพูดว่า ตราบใดที่เรามีกันและกันฝนจะตกหนักแค่ไหนก็ไม่เป็นไร คำพูดนั้นเหมือนมีดที่กรีดหัวใจ เพราะวันนี้ฝนยังตกหนัก แต่เธอไม่อยู่ตรงนี้ เขามีเพียงความว่างเปล่าข้างกายที่หนาวเหน็บเกินทน เขาลืมตาขึ้นมองไปรอบตัว ผู้คนทยอยกลับบ้านเพื่อหลบฝน ร้านค้าปิดประตูลงทีละร้าน แสงไฟค่อยๆดับลงทีละดวง เมืองทั้งเมืองเหมือนกำลังผลักไสเขาให้เหลืออยู่เพียงลำพัง เขาลุกขึ้นยืนช้าๆ ขาไร้เรี่ยวแรงจนแทบทรุดอีกครั้ง แต่เขายังคงฝืนเดินไปข้างหน้า เดินตามถนนที่เธอเคยหายไป หวังว่าบางทีเธออาจจะยังอยู่ตรงมุมใดมุมหนึ่งของเมือง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง รองเท้าหนังที่ครั้งหนึ่งเขาภูมิใจกลายเป็นเพียงก้อนน้ำหนักที่ถ่วงเขา เสื้อเชิ้ตที่เปียกชุ่มแนบตัวกลายเป็นโซ่ตรวนพันธนาการ เขารู้สึกเหมือนเป็นนักโทษที่หนีไม่พ้นกรงขังของความผิดพลาด เสียงไซเรนรถตำรวจดังแว่วมาแต่ไกล ไฟสีแดงสลับน้ำเงินสะท้อนบนผิวน้ำบนถนน เขามองแสงนั้นอย่างเลื่อนลอย คิดในใจว่าแม้แต่การถูกจับกุมก็อาจไม่เจ็บเท่าความจริงที่เขากำลังเผชิญ หัวใจเขาร้องไห้อย่างเงียบงัน ไม่มีคำใดสามารถบรรยายความเจ็บปวดนี้ แม้เขาจะเป็นมหาเศรษฐีที่ใครหลายคนอิจฉา แต่ในค่ำคืนนี้เขาคือชายที่สิ้นไร้ทุกสิ่ง ไร้ครอบครัวไร้การให้อภัยไร้แม้แต่เงาแห่งความรัก ฝนเริ่มซาลงกลายเป็นเพียงละอองเบาบาง กลิ่นดินชื้นลอยคลุ้งในอากาศ แต่แทนที่จะรู้สึกสดชื่น เขากลับรู้สึกเหมือนโลกกำลังเยาะเย้ยความโดดเดี่ยวของเขา เขาหยุดยืนกลางสี่แยกที่ไฟจราจรกระพริบสีแดง ไม่มีรถไม่มีผู้คน เพียงเสียงลมหายใจของเขาเองที่ขาดห่วง และเสียงหัวใจที่แตกสลายดังสะท้อนในอก เขาเงยหน้ามองท้องฟ้าที่มืดสนิท ไม่มีดาวไม่มีแสงจันทร์ เพียงความว่างเปล่าไกลสุดสายตา ความมืดนั้นคือกระจกสะท้อนจิตใจของเขาเอง ใจที่ไร้แสงสว่างเหลืออยู่อีกต่อไป เขายืนอยู่นานจนตัวสั่น สายตายังจับจ้องไปในความมืด หวังเพียงว่าเสียงฝีเท้าของเธออาจจะดังขึ้นจากที่ไกลๆ หวังว่าเธอจะกลับมาแม้เพียงชั่วขณะ แต่ทุกอย่างยังคงเงียบงัน มีเพียงเขาที่ถูกทิ้งให้รออย่างสิ้นหวัง เช้าวันใหม่ค่อยๆคลี่คลายม่านหมอกแห่งค่ำคืน แสงอาทิตย์ส่องผ่านฟ้าเทาที่เพิ่งผ่านฝน ถนนชื้นแฉะสะท้อนแสงระยิบระยับ เสียงนกร้องดังแผ่วเบาเหมือนกล่อมโลกให้เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขายืนอยู่ริมฟุตปาทสายตาอ่อนล้า ร่างกายเปียกชุ่มยังไม่ทันแห้งจากฝนเมื่อคืน หัวใจหนักอึ้งราวกับถูกโซ่เหล็กพันธนาการ แต่ลึกๆเขารู้ว่าตนไม่อาจหยุดอยู่ตรงนี้ได้ เขาหันกลับไปมองรถหรูที่จอดอยู่ไม่ไกล มันคือสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จและชื่อเสียง แต่ในสายตาของเขามันกลับว่างเปล่า เพราะไม่มีใครอยู่เคียงข้างเพื่อแบ่งปันสิ่งเหล่านั้น เขาสูดลมหายใจลึก น้ำตาที่เหลือค้างค่อยๆแห้งไปพร้อมสายลมเช้า เขาตัดสินใจบางสิ่งที่ไม่เคยคิดมาก่อน เขาจะตามหาพวกเธอไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไร ไม่ใช่เพื่อซื้อใจกลับมาด้วยเงิน แต่เพื่อชดใช้สิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาด เพื่อได้มองหน้าเธออย่างตรงไปตรงมาอีกครั้ง และเพื่อกอดลูกน้อยที่ควรเป็นสายใยของครอบครัว แสงแดดยามเช้าส่องกระทบใบหน้า ทำให้เขาหลับตาลงชั่วครู่ ในหัวใจยังคงเต็มไปด้วยรอยแผล แต่ก็เริ่มมีประกายเล็กๆของความหวังลอยขึ้นมา เขาก้าวเดินออกจากที่ตรงนั้น ก้าวแรกยังสั่นไหวแต่ก้าวต่อไปมั่นคงยิ่งขึ้น ทุกย่างก้าวไม่ใช่การหนี แต่คือการเดินไปสู่การชดใช้และการตามหาความจริงใจที่สูญหาย เสียงผู้คนเริ่มดังขึ้นเมื่อเมืองตื่น ชีวิตยังคงดำเนินต่อไปเหมือนเช่นทุกวัน และท่ามกลางความวุ่นวายนั้น ชายผู้เคยเป็นมหาเศรษฐีเดินไปข้างหน้า โดยมีเพียงคำสัญญากับตัวเองว่า เขาจะไม่หยุดจนกว่าจะได้เจอเธอและลูกอีกครั้ง นี่ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่มันคือการเริ่มต้นของเส้นทางใหม่ เส้นทางที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดและการไถ่บาป แต่ก็เป็นเส้นทางเดียวที่หัวใจของเขายังเหลือให้เดินต่อไป